ตอนนี้สิ่งที่อยู่ในมือของผมนี่คือ Plextone G15 หูฟังเล่นเกม pubg mobile หรือว่าเกมมือถือทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ นี่ฮะ ของที่อยู่ในกล่องมีดังต่อไปนี้ครับ จุกหูฟัง 3 ขนาด สายแปลงตัวเมียต่อเข้า PC นะครับ โอเค แล้วตัวหูฟังนี่ครับ หน้าตาของตัวหูฟัง ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก ปุ่มเพิ่ม volume ลด volume แล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเล่นเกมกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายเป็นคำพูดแล้วกันนะครับ ในทิศทางไหนอะไรยังไงนะ ขวา โอ้ drop shot ขวามียิง ซ้ายยิง น่าจะเป็นศัตรูเสียง AK ขวาตรงนี้มี มันเอาอีกแล้ว มัน drop shot ใส่ผมอีกแล้วว่ะ ซ้าย ข้างหน้านี้ โอ้โห ดูมันทำดิ ไอ้โดนคนนี้มัน โอ้โห drop shot นี่ ยอมใจจริงๆว่ะทุกคน ระวังเลยตัว drop shot นะ แล้วมันถืออูซี่ด้วยนะประเด็นอ่ะ ผมจะมาทดสอบเสียงอันนี้ซ้ายอันนี้ขวานะครับ คุณภาพเสียงโอเค ไหนลองฟังเพลงดูสิ โอเค ทดสอบ รถผ่าน วิ่งเข้าบ้าน ซ้ายมือ ผ่านหน้า วิ่งเข้าห้อง ขวามือ วิ่งขึ้นบันได วิ่งอยู่บนชั้นสอง ทางซ้ายมือ เปิดประตู ปีนประตูขึ้นบนหลังคา เสียงบนหลังคา วิ่งอยู่บนพื้น ทางซ้ายมือ วิ่งข้างหลัง วิ่งขวามือ เข้ามาในบ้าน ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าหูฟังทุกรุ่นต่างกันแค่เรื่องโทนเสียงครับ เรื่องระยะการได้ยินเสียงนั้น หูฟังแทบไม่มีผลเลยครับสำหรับผมแล้วเจ้าหูฟัง Plextone G15 ตัวนี้ ส่วนตัวผมชอบสายของมัน ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก เสียบเป็นแบบ 3.5 พร้อมกับของแถม ถ้าใครสนใจหูฟัง Plextone G15 รุ่นใหม่ก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ